สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ของโรงเรียน Piyabut Suksa กร สอนโดยครูวิลาวันช่วยนวลนะคะ หรือครูนุชนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เรื่องระบบจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็การนับเพิ่มนับลดนะคะ ถ้าเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สอนโดยครูวิลาวันช่วยนวลหรือครูนุชนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่เรามาเจอกันในรูปแบบของการสอนออนไลน์ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอยู่นะคะ ครูอยากจะฝากให้นักเรียนดูแลตัวเอง หนึ่งนะคะ เวลาที่นักเรียนออกไปนอกบ้านหรือว่าพบเจอกับผู้คนนะคะ อยากให้นักเรียนสวมแมสตลอดเวลานะคะ สอง ให้นักเรียนหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ จับของสิ่งของหรือว่าหลังจากการเข้าห้องน้ำหรือก่อนรับประทานอาหารนะคะ อยากให้นักเรียนหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ถ้าวันนี้นะคะ เรื่องที่นักเรียนจะมาเรียนรู้กับครูนะคะ ก็คือเรื่องระบบจำนวนเต็มนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ระบบจำนวนเต็มสามารถแบ่งออกได้ดังนี้ หนึ่ง จำนวนเต็มบวก สอง ศูนย์ สาม จำนวนเต็มลบ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละจำนวนเต็มแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไง และมีตัวเลขอะไรบ้าง เราจะมาดูจากเส้นจำนวน แสดงความสัมพันธ์ของระบบจำนวนเต็ม ทีนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาดูกันก่อนนะคะว่าเราจะสร้างเส้นจำนวนได้อย่างไร และมีส่วนประกอบอะไรบ้าง หนึ่งเลยให้นักเรียนสร้างส่วนของเส้นตรงหนึ่งเส้นก่อนนะคะ ลากส่วนของเส้นตรงเลยหนึ่งเส้น ทีนี้จะเป็นเส้นจำนวนได้ก็ต้องมีหัวลูกศร หนึ่งฝั่งแล้วก็ต้องมี สองฝั่งนะคะ เราสร้างเลย เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปของเส้นตรงนั่นเองนะคะ ทีนี้การที่จะให้เป็นเส้นจำนวนที่สมบูรณ์ก็ต้องมีอะไรคะ สเกลและ ตัวเลขนั่นเอง ทีนี้ถ้าเรียนสังเกตนะคะ เส้นจำนวนของเราทั้งสองฝั่งครูบอกแล้วว่ามีอะไรคะ หัวลูกศร หัวลูกศรนี้จะบ่งบอกว่าเส้นจำนวนของเราสามารถยาวออกไปได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันซิว่าระบบจำนวนเต็ม จำนวนเต็มบวกศูนย์แล้วก็จำนวนเต็มลบเนี่ยอยู่ส่วนใดของเส้นจำนวน เริ่มเลยที่ศูนย์ค่ะ ศูนย์จะอยู่ตรงบริเวณไหนคะ ตรงกลางของเส้นจำนวน ศูนย์คือจำนวนที่ไม่ใช่ทั้งบวกและไม่ใช่ทั้งลบนะคะ ศูนย์จะอยู่ตรงกลางของเส้นจำนวนนั่นเอง ต่อไป จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกคืออะไรคือจำนวนที่มีค่ามากกว่าศูนย์และอยู่ทางฝั่งขวามือของเส้นจำนวนโดยจำนวนเต็มบวกของเรานะคะจะเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าจำนวนนับนั่นเองครูนุชคิดว่านักเรียนน่าจะเคยได้ยินจำนวนนับมาแล้วและรู้จักจำนวนนับมาแล้วนะคะเป็นการที่เรียนรู้ง่ายๆนะคะอธิบายง่ายๆเลยนะคะจำนวนนับก็คืออะไรคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถูกไหมคะเหมือนกันเลยกับจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกก็เริ่มจากอะไรคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไปเรื่อยๆนะคะโดยที่เป็นไงคะไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองทีนี้ถ้าถามว่าระหว่างศูนย์กับหนึ่งล่ะคะมีอะไรคะมีทศนิยมบ้างมีเศษส่วนบ้างจะอยู่ในรูปของทศนิยมก็ได้เศษส่วนก็ได้อาจจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ นะคะก็อยู่ในบริเวณไหนคะระหว่างจำนวนเต็มบวกนี่แหละ แต่ทศนิยมกับเศษส่วนเป็นจำนวนเต็มไหมคะไม่เป็นจำนวนเต็มนะคะให้เรียนจำไว้เลยว่าทศนิยมกับเศษส่วนไม่เป็นจำนวนเต็มนะคะอ่าทีนี้ถ้าเราถามว่าจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดคือจำนวนใดนักเรียนตอบครูได้ไหมคะสำหรับจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดให้นักเรียนดูจากศูนย์ก่อนเป็นหลักเลยเพราะอะไรเพราะว่าจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดจะเป็นตัวที่อยู่ใกล้ศูนย์มากที่สุดดังนั้นในตรงนี้เนี่ยในจำนวนเต็มบวกทุกตัวเนี่ยตัวที่อยู่ใกล้ศูนย์มากที่สุดก็คือหนึ่งถูกไหมคะดังนั้นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดก็จึงเป็นหนึ่งนั่นเองค่ะจำไว้เลยนะคะว่าหนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะต่อไปถ้าถามว่าแล้วจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากที่สุดล่ะคะคุณนุชนักเรียนดูสิคะครูบอกแล้วว่าเส้นจำนวนของเราหัวลูกศรเป็นยังไงคะยาวออกไปได้เรื่อยๆถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากที่สุดเนี่ยเราหาได้ไหมคะลูกหาไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าหัวลูกศรเนี่ยไปได้เรื่อยๆมันจึงเป็นอะไรคะเป็น infinity ไม่สามารถหาค่าได้นะคะต่อไป จำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบคืออะไร คือจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าศูนย์และอยู่ทางซ้ายมือของเส้นจำนวนนั่นเอง นี่เลย ก็เริ่มจากอะไรคะ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก ลบเจ็ด ลบยี่สิบ ลบสามสิบ ลบหนึ่งร้อย อันนี้ก็เป็นอะไรคะ เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าเหมือนกันเลยในบริเวณตรงเนี้ย ระหว่างเนี่ย มันก็มีอะไรเหมือนกันกับจำนวนเต็มบวก มีทศนิยม มีเศษส่วนที่ติดลบ อย่างเช่น ลบหนึ่งจุดสอง ลบหนึ่งส่วนสอง ลบสองจุดสาม แบบเนี้ย แต่ทศนิยมกับเศษส่วนตรงนี้เหมือนกันกับจำนวนเต็มบวกคือไม่ใช่จำนวนเต็มเช่นกัน ดังนั้นให้นักเรียนจำไว้เลยว่าจำนวนเต็มคือจำนวนที่เต็มมัดเต็มหน่วย ไม่ใช่ทศนิยมและไม่ใช่เศษส่วน และอีกอย่างหนึ่งจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุดก็คือจำนวนที่อยู่ใกล้ศูนย์มากที่สุด ดังนั้นณตรงนี้จำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุดที่นักเรียนดูเนี่ยใครอยู่ใกล้ศูนย์มากที่สุดคะ ก็คือลบหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นลบหนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุดนะคะ ส่วนจำนวนเต็มลบที่มีค่าน้อยที่สุด นักเรียนคิดว่าหาค่าได้ไหมคะลูก อ่า หาไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เหมือนกันเลย ลูกศรยาวไปได้เรื่อยๆ เราหาค่าไม่ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไป เดี๋ยวครูจะพานักเรียนเนี่ยไปท่องเที่ยวทั่วโลก เดี๋ยวเราจะไปวัดอุณหภูมิของแต่ละประเทศกันนะคะ วัดมาทำไมอ่ะครูนุช วัดมาดูค่ะ ว่าอุณหภูมิของแต่ละประเทศเนี่ย ถ้าเราจัดหมวดหมู่ระบบจำนวนเต็มจะอยู่ในระบบจำนวนเต็มใด โดยเราจะใช้อะไรเป็นตัววัดคะ เราจะใช้เส้นจำนวนเป็นตัวบ่งบอกว่าอุณหภูมิของแต่ละประเทศเนี่ยจัดอยู่ในระบบจำนวนเต็มใดนะคะ ประเทศแรกที่คุณนุชจะพาไปเลยก็คือ นี่ รู้จักไหมคะประเทศอะไร ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาคุณนุชวัดอุณหภูมิได้ศูนย์องศาเซลเซียสค่ะ อ่า หนาวไหมนักเรียน หนาวใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป เราจะเปลี่ยนทวีปบ้าง ครูจะพานักเรียนไปฝั่งยุโรป ประเทศที่ครูจะพาไปก็คือประเทศ ฝรั่งเศสนั่นเอง ทีนี้ครูก็วัดอุณหภูมิของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยได้ที่ลบสิบห้าองศาเซลเซียส หนาวเข้าไปอีกค่ะ หนาวมาก หนาวกว่าประเทศสหรัฐอเมริกาอีก อยู่ไม่ได้ค่ะ คุณนุชรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้เพราะว่าหนาวเกินไป ไปอยู่เอเชียดีกว่าค่ะ เออ ไปอยู่เอเชีย และประเทศที่ครูจะไปอยู่ก็คือประเทศ ประเทศไทยของเรานั่นเอง กลับบ้านเราดีกว่าเนาะ อุณหภูมิของประเทศไทยที่ครูวัดได้อยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างเป็นไงคะ ร้อนมากนะคะ ร้อนนะคะ อุณหภูมิของแต่ละประเทศเนี่ย จัดอยู่ในระบบจำนวนเต็มใดได้บ้าง มาดูที่ประเทศแรกเลยก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา ศูนย์องศาเซลเซียสง่ายๆเลย ศูนย์องศาคือศูนย์ถูกไหมคะ จำนวนของเขาก็คือศูนย์ ดังนั้นเนี่ย ศูนย์ก็คืออะไรคะลูก คือศูนย์ เห็นไหม ศูนย์องศาเซลเซียสคือศูนย์อยู่ตรงกลางของอะไรคะ ของเส้นจำนวน ต่อไปถ้าเราไปดูทางฝั่งขวามือของเส้นจำนวนคือประเทศไทย มีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ถ้านักเรียนดู สามสิบห้า มีค่าเป็นยังไงกว่าศูนย์คะ มากกว่าศูนย์ถูกไหมคะ ดังนั้น สามสิบห้า ตรงนี้เป็นจำนวนอะไรคะ จำนวนเต็มบวกนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปประเทศฝรั่งเศส อุณหภูมิอยู่ที่ลบสิบห้าองศาเซลเซียส ถ้านักเรียนดูลบสิบห้าเนี่ย ลบสิบห้ามีค่าเป็นยังไงกว่า กว่าศูนย์คะ มีค่าน้อยกว่าศูนย์ถูกไหมคะลูก ดังนั้นลบสิบห้าของเราจึงเป็นจำนวนเต็ม ลบนั่นเอง เห็นไหมคะ ทีนี้เนี่ยสำหรับการวัดอุณหภูมิเนี่ยจากที่เราพบเนี่ยเราจะพบว่าถ้าสมมุติว่าอากาศยิ่งร้อน อุณหภูมิจะเป็นยังไงคะ อุณหภูมิจะยิ่งสูงขึ้นนั่นเอง เหมือนกันเลยค่ะกับจำนวนเต็มบวก ถูกไหมคะ สี่สิบ สามสิบ มีใครมีค่ามากกว่าคะ สี่สิบ ถูกไหมคะ สี่สิบ มากกว่า สามสิบ ถ้าเปรียบเทียบกับอุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียส กับ สามสิบ องศาเซลเซียส ใครร้อนกว่าคะ อ่า ก็ต้องเป็น สี่สิบ องศาเซลเซียส ถูกไหมคะ ต่อไปถ้าอากาศยิ่งหนาว อุณหภูมิยิ่งลดลง อ่า ก็แปลว่าอะไรคะ อุณหภูมิติดลบนั่นเอง เมื่อกี้เราวัดอุณหภูมิของประเทศฝรั่งเศสมาลบสิบห้าองศาเซลเซียส ว่าหนาวแล้ว ถ้าเราเจอที่อุณหภูมิที่ลบยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส นักเรียนคิดว่าอะไรหนาวกว่าคะ ก็ต้องเป็นลบยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเราไปดูกันที่ตัวอย่างเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งก็บอกว่าจงใส่เครื่องหมาย ขีดถูกลงหน้าข้อความที่เป็นจริงและใส่เครื่องหมายกากบาทลงหน้าข้อความที่เป็นเท็จ อ่ะทีนี้ถ้านักเรียนตั้งใจฟังครูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ต้นวิดีโอนักเรียนจะสามารถตอบคำถามครูได้ทุกข้อเลยค่ะ มาดูกันที่ข้อที่หนึ่ง ศูนย์เป็นจำนวนเต็มบวก ศูนย์เป็นจำนวนเต็มบวกไหมคะลูก ข้อนี้เป็น เป็นเท็จนั่นเองศูนย์ไม่ใช่ทั้งบวกและไม่ใช่ทั้งลบนะคะศูนย์คือศูนย์ข้อที่สองลบสามเป็นจำนวนเต็มลบ นักเรียนดูลบสามสิคะ หน้าสามมีอะไรคะ มีเครื่องหมายลบดังนั้นลบสามเป็นจำนวนเต็มลบจริงหรือเท็จคะ เป็น จริงนั่นเองข้อที่สามลบหนึ่งเป็นจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุด ลบหนึ่งเป็นจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุดเป็นจริงหรือเป็นเท็จคะลูก เป็น จริงนั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่หนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากที่สุด หนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากที่สุดไหมคะ เป็นจริงหรือเป็นเท็จคะข้อนี้ เป็นเท็จนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่ห้า จำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากที่สุดไม่สามารถหาค่าได้ จริงหรือเท็จคะลูก เป็น เป็นจริงนั่นเองนะคะเห็นไหมครูบอกแล้วว่าถ้านักเรียนตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นคลิปเป็นยังไงคะนักเรียนสามารถตอบได้ทุกข้อเลยไปดูกันต่อเลยค่ะที่ข้อที่สอง ให้นักเรียนพิจารณาจำนวนเต็มต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม ข้อที่หนึ่ง ศูนย์ ลบหก ห้า แปด สิบเก้า จำนวนใดไม่ใช่จำนวนเต็มบวก อ่ะตอบเลยค่ะ ศูนย์และลบหกนะคะศูนย์เป็นศูนย์ลบหกเป็นอะไรคะเป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองต่อไปข้อที่สอง ห้า ลบสี่ ลบหก ยี่สิบ จำนวนใดไม่ใช่จำนวนเต็มลบ ข้อนี้ตอบ ห้าและยี่สิบนะคะห้ากับยี่สิบเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะไม่ใช่จำนวนเต็มลบต่อไปข้อที่สาม แปดสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ลบสิบเจ็ด ศูนย์จุดสี่เก้า จำนวนใดเป็นจำนวนเต็ม ข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบ แปดสิบเจ็ด และลบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นจำนวนเต็ม ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ศูนย์จุดสี่เก้า เป็นทศนิยมตัวนี้ไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ ต่อไปเราไปดูกันที่การนับเพิ่มนับลดนะคะ เมื่อตะกี้นักเรียนได้รู้จักจำนวนเต็มบวกแล้ว หรือว่าเรียกอีกชื่อก็คือจำนวนนับนั่นเองนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นจำนวนนับที่มีค่าน้อยที่สุดถูกไหมคะลูก ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูจำนวนนับอื่นๆ ก็จะเกิดจากอะไรคะ เกิดจากหนึ่งดังนี้นักเรียนมาดูค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเราจะแทนด้วยสอง สองบวกหนึ่งเราจะแทนด้วยสาม สามบวกหนึ่งเราจะแทนด้วยสี่ ทีนี้นักเรียนดูเนี่ยจากการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละหนึ่งไปเรื่อยๆถูกไหมคะ จากหนึ่งไปสองก็บวกเพิ่มเท่าไหร่คะ บวกเพิ่มหนึ่ง จากสองไปสามก็บวกเพิ่มหนึ่ง จากสามไปสี่ก็บวกเพิ่มหนึ่ง เห็นไหมคะ อันนี้เป็นการนับเพิ่มที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งไปทางขวามือของเส้นจำนวนนั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าสมมุติว่าเราต้องการนับลดทีละหนึ่ง ถ้าเรานับลดทีละหนึ่งเราเริ่มจากอะไรเหมือนเดิม จากหนึ่งถูกไหมคะ นับลดทีละหนึ่ง จากหนึ่งไปศูนย์ตรงนี้ลดลงหนึ่งก็ลบอะไรคะ ลบหนึ่ง จากศูนย์ไปลบหนึ่งก็ลบลงหนึ่ง ลบหนึ่งไปลบสองก็ลบหนึ่ง ลบสองไปลบสามก็ลบหนึ่ง อันนี้เป็นการลดลงทีละหนึ่ง โดยการลดลงเนี่ยจะเป็นไงคะ จะไปทางซ้ายมือของเส้นจำนวนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งก็บอกว่าจงเขียนจำนวนห้าจำนวนต่อจากศูนย์โดยเพิ่มทีละสี่ ทีนี้ครูบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าถ้าเป็นการนับเพิ่มให้นักเรียนเป็นไงคะ อ่า บวกเพิ่มไปทีละเท่าเท่านั้น จากศูนย์เพิ่มทีละสี่ ถ้าเราจะหาจำนวนแรกเราก็เอาอะไรคะ เอาศูนย์บวกสี่ เราก็จะได้เท่ากับ สี่ สี่ก็จะเป็นจำนวนที่หนึ่งถูกไหมคะ หาจำนวนที่สองเราก็เอาสี่บวกอะไรอีกคะ บวกสี่เหมือนเดิมก็จะได้แปด เป็นจำนวนที่สอง หาจำนวนที่สามเราก็เอาอะไรคะ แปดบวกสี่จะได้เท่ากับสิบสองนั่นเอง หาจำนวนที่สี่เราก็เอาสิบสองบวกสี่เท่ากับสิบหก ต่อไปเราได้สี่จำนวนแล้วนะคะ หาจำนวนที่ห้าเอาสิบหกบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะลูก ยี่สิบนั่นเอง ได้ครบห้าจำนวนแล้ว ดังนั้นเราสรุปคำตอบได้เลย ห้าจำนวนที่ต่อจากศูนย์โดยเพิ่มขึ้นทีละสี่ก็คือมีอะไรคะ มีสี่ แปด สิบสอง สิบหก แล้วก็ ยี่สิบ นั่นเองครบห้าจำนวนพอดีเลยนะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่สอง จงเขียนจำนวนห้าจำนวนต่อจากลบสองโดยลดลงทีละสองนะคะ อันนี้เป็นการลดลง ลดลงทีละสองก็หมายความว่าลบไปสองถูกไหมคะ อ่า ลบไปสอง อย่างเช่นอะไรคะ เริ่มจากลบสอง ลดลงสองก็ลบสองถูกไหมคะ แต่ณตรงนี้เราเรียนการบวกและการลบ จำนวนเต็มหรือยังคะ ยังไม่ได้เรียนถูกไหมคะ ข้อก่อนหน้านี้เป็นการบวกนักเรียนสามารถบวกเลขได้ปกติเลยถูกไหมคะ แต่ณตรงนี้ลบสองลบสองเอานักเรียนก็จะงง เราก็จะมาใช้วิธีอะไรคะ เส้นจำนวน อ่า เส้นจำนวนครูมาแล้ว เราจะใช้เส้นจำนวนเป็นตัวช่วยในการหานะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ ลบอะไรเลย ลบสองไปเลย ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก ลบเจ็ด ลบแปด ลบเก้า ลบสิบ นับลดถูกไหมคะ นับลดเราก็ต้องนับไปทางฝั่งไหนคะ ฝั่งซ้ายมือของเส้นจำนวนถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าตรงนี้ลบสองไปลบสาม ตรงนี้จะนับลดแค่เท่าไหร่คะ ลดแค่หนึ่งถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเราต้องการนับลดทีละสอง จากลบสองก็ต้องไปที่ ลบสี่นั่นเอง มันก็จะเป็นการอะไรคะ ลดลงทีละสอง จากลบสี่ก็ไปลบหกถูกไหมคะ ลบหกก็ไปลบแปด จากลบแปดก็ไปลบสิบ แล้วก็ไปได้เรื่อยๆ ที่นักเรียนพอจะเห็นแพทเทิร์นของการคิดแล้วถูกไหมคะ ดังนั้นเรามาสรุปคำตอบกันเลย ห้าจำนวนที่ต่อจากลบสองโดยลดทีละสอง จำนวนแรกคืออะไรคะนักเรียนคะ คือลบสี่ จำนวนที่สองคือลบหก จำนวนที่สามคือลบแปด จำนวนที่สี่คือลบสิบถูกไหมคะ จำนวนสุดท้ายคืออะไรคะ ลบสิบสองนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าการนับเพิ่มให้นักเรียนบวกเพิ่มทีละเท่าเท่า นั้นตามที่โจทย์กำหนด ส่วนการนับลดให้นักเรียนใช้วิธีการลบ ส่วนการนับลดให้นักเรียนลบทีละเท่าเท่านั้นตามที่โจทย์กำหนด หรือใช้วิธีการสร้างเส้นจำนวนตามที่ครูนุชสอนไปก็ได้นะคะ อ่า วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุป รวบยอดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ระบบจำนวนเต็มก็จะแบ่งออกเป็นจำนวนเต็มบวกศูนย์จำนวนเต็มลบใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าจำนวนเต็มบวกคือจำนวนที่มีค่ามากกว่าศูนย์และจะอยู่ทาง ฝั่งขวามือของเส้นจำนวน ส่วนศูนย์คือจำนวนที่ไม่เป็นทั้งบวกและลบ จะอยู่ตรงกลางของเส้นจำนวน จำนวนเต็มลบคือจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าศูนย์จะอยู่ทางซ้ายมือของเส้นจำนวนนั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูก็ฝากให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ ในหน้าที่หนึ่งและหน้าที่สองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ